สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราไม่ได้จะมาเล่นเกมกัน เราไม่ได้จะมาพูดคุยหรือว่าบ่นอะไรให้ฟัง แต่เราจะมา เล่าเรื่องผีนะครับคุณผู้ชมครับ คือเรื่องผีเรื่องเนี้ยแล้วกูจะกระซิบทำไมเนี่ยคือเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาปีหนึ่ง ในหอพักแห่งหนึ่งนะแต่ขอไม่บอกชื่อแล้วกัน แล้วก็ขอไม่บอกชื่อมหาวิทยาลัยด้วย เพราะว่ามันจะทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเสียชื่อเสียงนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะผมจะขอเกริ่นก่อนว่า เวลามหาลัยจะเปิดเทอมเนี่ย หอพักอ่ะจะเต็มเร็วมาก ซึ่งหอพักราคากลางๆประมาณ 3,000 ถึง 6,000 บาทเนี่ย จะเต็มหมดแล้วเหลือแค่พวกคอนโดราคาเป็นหมื่นขึ้นไปอ่ะ มันทำให้นักศึกษาปีหนึ่งธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ ไม่มีที่พักเว้ยเพราะว่า หอพักราคากลางๆอ่ะมันเต็มไงแล้วเขาไม่มีกำลังที่จะเอื้อมไป เช่าคอนโด ทำให้เขาไม่มีที่พักเว้ย แต่เขาก็พยายามหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเจอห้องห้องหนึ่งของที่พัก ที่หนึ่ง ซึ่งราคาเนี่ยมันถูกกว่าปกติมากโดยเฉลี่ยแล้วอ่ะห้องพักอ่ะจะอยู่ที่ราคาประมาณ 4,500 บาท แต่ห้องห้องเนี้ยมีเฟอร์นิเจอร์ มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีแอร์ทุกอย่างแต่ห้องห้องนี้ปล่อยให้เช่าอยู่ในราคาแค่ 2,500 บาทแต่ด้วยความที่นักศึกษาคนนี้ไม่มีที่อยู่ถึงแม้ว่าเขาจะสงสัยมากขนาดไหนก็ตามว่าทำไมมันถูกจังเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วครับเขาจึงต้องตัดสินใจเข้าอยู่ในคืนแรกนักศึกษาคนนี้ก็เป็นกังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ในคืนแรกนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จึงทำให้นักศึกษาคนนี้โล่งใจ และอยู่ต่อซึ่งในคืนที่2นั้นนักศึกษาคนนี้เกิดรู้สึกแบบหายใจไม่ออก มันเหมือนมีคนมาทับตัวครับเราขยับตัวไม่ได้เราหายใจติดขัดเขาจึงค่อยๆใช้แรงที่มีทั้งหมดอ่ะค่อยๆลืมตาขึ้นมา แต่ก็ไม่เจออะไรเลยในวินาทีที่ลืมตาขึ้นมาแล้วอ่ะอาการหายใจไม่ออกอาการอึดอัดหรือว่าการขยับตัวไม่ได้ก็หายเป็นปลิดทิ้งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรแต่ในคืนที่3นี่แหละ นักศึกษาปีหนึ่งคนนี้ ได้ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำในตอนกลางดึกเขาก็ได้พบเจอกับเส้นผมซึ่งมันมีเยอะมากอะครับแล้วทันใดนั้นที่แบบเขาได้แบบมองเข้าไปที่กระจกอะเขาก็ได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ในกระจกอะมันเป็นเหมือนผู้ชายร่างใหญ่ๆอะแบบตัวใหญ่ๆเลยครับไม่มีผมพอนักศึกษาปีหนึ่งคนนั้นกระพริบตาปุ๊บอะร่างของชายในกระจกก็แบบหายไปแล้วนักศึกษาคนนั้นก็เกิดกลัวมากแล้วก็สงสัย ซึ่งก็เลยไปถามรุ่นพี่ที่คณะว่า เฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าห้องพักห้องเนี้ยมาไอหอพักห้องนี้ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยรุ่นพี่ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อนอ่ะมันมีเด็กวิศวะคนหนึ่งอ่ะ เหมือนจะเครียดเรื่องเรียนหรือว่าเครียดเรื่องโปรเจกต์นี่แหละทำให้แบบผมอ่ะค่อยๆร่วงออกจากหัวจนหมดอ่ะคือลองนึกภาพดูนะคนคนหนึ่งที่แบบเครียดมากๆอ่ะแล้วแบบ ผมค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงทุกวันทุกวันทุกวันจนแบบ ผมหมดหัว และด้วยความเครียดหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรนี่แหละ ทำให้เขาเอาคัตเตอร์มากรีดเต็มร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนข้อมือนิ้วและหูสองข้างเลยนะของนักศึกษาวิศวะก็โดนตัดออก แล้วก็ปาดคอตัวเองทิ้งในห้องห้องหนึ่งที่นักศึกษาปีหนึ่งเข้าไปอยู่แต่เรื่องกลับเงียบเพราะทางมหาลัยแล้วก็หอพักได้ปิดเรื่องเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะเรียกพระมาสวดหรือว่าเรียกอาจารย์ที่เก่งขนาดไหนมา ก็ยังไม่สามารถ ทำอะไรได้ ทุกครั้งที่มีคนเข้าไปอยู่หรือว่าย้ายเข้าไปอยู่ จะมี สิ่งไม่ดีหรือว่า อภินิหารอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นกับคนคนนั้นที่เข้าไปอยู่และซึ่งในคืนที่4นี้เองนักศึกษาปีหนึ่งก็ได้ตื่นมากลางดึกอีกครั้งเพราะมันมีเสียงครับ มันเป็นเสียง ตึก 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 เหมือนมีคนกระแทกอะไรบางอย่างอะซึ่งเสียงนั้นอะมันมาจากลิ้นชักโต๊ะทำงาน นักศึกษาปีหนึ่งก็ได้มองไปทางต้นตอของเสียงอยู่ๆครับโต๊ะทำงานที่มันเป็นลิ้นชักอะก็ค่อยๆเปิดออกมือทั้งสองข้างอะที่แบบ ชุ่มไปด้วยเลือดอะแต่กลับไม่มีนิ้วมืออยู่เลยอะค่อยๆ จับลิ้นชัก ออกมา ทีละนิดทีละนิดนักศึกษาปีหนึ่งก็ได้แต่กลัวครับแล้วก็สวดมนต์ แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรเลย ร่างใหญ่ๆค่อยๆออกมาจากลิ้นชักโต๊ะทำงาน มือที่ขาดใบหน้าที่ไม่มีหูและเส้นผมอยู่เลย ท้องที่โดนกรีดด้วยคัตเตอร์จนเป็นแผล ทันใดนั้นเองผีตัวนั้นก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าโดบิตะนักศึกษาปีหนึ่งก็เลยตอบกลับไปว่า โดราเอมอน <laughs> อังอังอังโดจะจะจะจีจีจีโดเร มอร์นิ่ง